สวัสดีครับ ช่อง BB Modify นะครับ วันนี้เราอยู่ร้าน อ.รุ่งเรืองนะครับ เสี่ยเอกนะครับ อำเภอนาหว้า เราจะมาดูรถเกษตรกันนะครับ มีรถไถ รถเกี่ยวข้าวนะครับ รถขุดเล็กถ่ายไปแล้วนะครับ ถ่ายไปแล้ว รถไถนะครับ นี่มีหลายรายการนะครับ สินค้า คันนี้รู้สึกว่าขายไปแล้วครับ คันนี้ก็ขายแล้ว นี้เราจะมาดูรถเกี่ยวคันแรกนะครับ คันนี้เป็นรถ 70G นะครับ ปี 58 นะครับ ราคา 445,000 นะครับ คันนี้เก็บช่วงล่างให้หมดแล้วนะครับ ช่วงล่างทำใหม่หมด เปลี่ยนลูกปืนเป็นสามตับ เปลี่ยนโรลเลอร์นะครับ แท็กใหม่สองเส้น สำคัญสุดก็ช่วงล่างนี่แหละ รถเกี่ยว มันแพงนะครับ แท็กเส้นหนึ่งนี่ก็เปลี่ยนแท็กสองเส้น ทำช่วงล่างนี่ก็ปาไปหลายหมื่นนะครับ แค่แท็กคู่หนึ่งก็ไปเยอะแล้วครับ เก็บช่วงล่างให้หมดแล้วครับ คันนี้ 70G ธรรมดานะครับ ปี 58 สภาพภายนอก เปิดตู้ฝั่งนี้ไม่ได้ครับ มันรถเบียดกัน เป็นปากคอเลส ปากคอเลสแล้วนะครับ ปากคอเลส เกลียวดัน ปากคอเลสเกลียวดันครับ คอสปริงด้วยนะครับ ตู้ยังเปิดไม่ได้นะครับ เปิดดูไม่ได้ 445,000 นะครับ คันนี้ มาดูคันที่สองครับ อันนี้เป็น 70G พัดนะครับ 70G พัด อันนี้ปากคอเลสเหมือนกันนะ คันนี้รู้สึกว่าจะเปลี่ยนบันไดโซ่คอใหม่นะครับ เปลี่ยนบันไดใหม่ โซ่คอใหม่ หัวจรวดใหม่ คอสปริงเหมือนกันนะครับ คอสปริง เกลียวดันคอสปริงเหมือนกัน นี่รถปี 60 นะครับ ราคา 555,000 นะครับ คันนี้ อุ้มก็ยังสวยสภาพดีนะครับ คันนี้ ฝาท้าย ด้านข้างนะครับ 70G พลัส ขออนุญาตเดินแป๊บหนึ่ง นี่ ฝั่งนี้ สภาพโดยรวมช่วงล่าง สภาพก็ถือว่ายังใช้ได้ครับ เขาเก็บใหม่แล้วครับ สภาพช่วงล่างนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับคันนี้แท็กยังใหม่อยู่ เสื้อเกียร์นะครับ สองคันนี่ก็ถือว่าช่วงล่างโอเคนะครับ เอามาดูคันที่สามนะครับ คันนี้เป็น 70 ธรรมดาครับ คันนี้ 435,000 นะครับ อันนี้ช่วงล่างก็เก็บหมดแล้วเหมือนกันนะครับ ล้อนำยังเป็นล้อโป่งอยู่นะครับ ยังไม่เป็นทึบ ช่วงล่างเปลี่ยนโรลเลอร์ไปหมดแล้ว ปาก ตัวนี้ทดโมเล่ ล้อโน้มนะครับ ทดโมเล่ ใครจะซื้อไปแต่งเพิ่มเติมก็ ถ้าใครชอบแต่งก็ดูคันราคาถูกนะครับ ช่วงล่างเก็บแล้วนะครับ ใช้ได้นะครับ เปลี่ยนโรลเลอร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวนะครับ ฝั่งนี้นะ สำหรับผมตอนผมมาซื้อผมก็ดูคันที่ราคาถูกๆนะครับ เพราะว่ายังไงเราก็จะเอาไป โมดิฟายนะครับ เหมือนชื่อช่องเลยนะครับ ชอบโมชอบแต่ง ต้องเอาคันถูกนะครับ ไม่ต้องเอาแพงมากนะครับ เพราะเราจะแต่งอยู่แล้ว สำหรับความคิดผมนะ คิดคนอื่นก็ไม่รู้นะครับ คันนี้ อ้าว คันต่อไป คันนี้เสี่ยบอกว่าจะเอาไว้ใช้เองนะครับ พูดไปงั้นแหละนะครับ มีคนมาซื้อก็ขายเหมือนเดิมครับ พูดไปงั้นแหละ อันนี้เก็บสภาพโอเคมากเลยครับ คันนี้ เนี่ย สเตอร์ใหม่ โรลเลอร์เปลี่ยน ลูกปืนเปลี่ยน แท็กยังดีอยู่เลยนะครับ คันนี้ แกบอกว่าจะเอาไว้ใช้เองว่างั้นนะ มาดูกัน เนี่ย คันนี้เปิดตู้ให้ดูด้วย คันนี้ต้องมาคุยราคาเองนะครับ ขายเหมือนเดิมนะครับ เสี่ยก็พูดไปงั้นแหละ เนี่ยตะแกรงใหม่ ราวนวด ใหม่ ฝาใหม่ นะครับ ฝาเลสนะครับ ตะแกรง สามชั้นเลย อันนี้ชั้นบนสุด ตะแกรงฟันปลาแล้วก็มีตะแกรง ข้างล่างนะครับ คันนี้ต้องมาตกลงกับเสี่ยเองนะครับ ราคา ขายเหมือนเดิม ปากก็ เดี๋ยวไปชมปากกัน ปากเกี่ยวกันว่ามันเป็นยังไง นี่เสื้อเกียร์นะครับ แกรื้อซ่อมนะครับ ลูกน้องรื้อซ่อมใหม่ นะ รื้อดูนะครับ คันนี้ยังเป็นนิ้วเขี่ยอยู่ครับ แกนผูโพ แกนผูโพอยู่ ดูคันต่อไปครับ อันนี้ก็ปี 60 นะครับ ปี 60 ลืมบอกไป คันที่สองที่ผ่านมา ก็ปี 60 นะครับ อันนี้ 585,000 นะครับ คันนี้ อ๋อ สภาพมัน ยังดีอยู่ครับคันนี้ โรลเลอร์ใหม่ เก็บใหม่หมด เปลี่ยนสเตอร์ใหม่นะครับ สเตอร์ใหม่ อะไรนะ แท็กนะครับ ล้อแท็ก สกีเปลี่ยนใหม่ หางอุ้มยังไม่มีรอยบุบเลย ยังไม่มีรอยบุบเลยครับ คันนี้สภาพโอเคมากนะครับ เนี่ย สียังเดิมๆอยู่ ตู้สงสัยจะเปลี่ยนตะแกรงใหม่หมดเลยนะครับ แกกำลังรื้อทำ รื้อทำ เนี่ย ราวนวดก็เปลี่ยนให้ใหม่ ใบนวดเปลี่ยนใหม่นะครับ ใบเลส เปลี่ยนใหม่ทั้งห้าราวเลย นะ แต่ฝั่งนี้ก็เก็บรายละเอียดแล้ว สกรูเปลี่ยนลูกปืน สายพาน ใหม่ คอก็กำลังทำนะครับ ทำ โซ่คอนะครับกำลังทำ คันนี้ ก็ยังมี แกนผูโพอยู่นะครับ 70G นะ ไปดูคันต่อไป อันนี้เป็น เพลาหัวนวดนะครับ ของคันนี้แหละเอาลงมาทำใหม่ นี่ ดูคันนี้ยังระบุราคาไม่ได้ เพราะว่า ยังซ่อมไม่เสร็จว่างั้นหรือซ่อมก่อน มาดู105นะครับ105โอ้ตัวนี้เป็นเกลียวดันแล้วนะครับ ลีด ใหม่นะครับ535,000นะครับ ราคา105ใหญ่มาก นี่ ปาก ลูกดาว6เราจะไปดูสภาพโดยรอบกันนะครับ ส่วนราคา ต่างๆนะครับ แต่ละคันที่ผมพูดไปนะครับ สามารถ ลดราคาได้อีกนะครับ โอ้สวยอยู่นะครับคันนี้ อุ้มก็ยังไม่มี รอย บุบนะครับ105คันนี้ ดูปากฝั่งนี้กัน ก็มีรอยบ้างนะครับ ต้องเก็บรายละเอียดนะครับ ถ้าเป็นรถผมผมไม่ใส่นะครับ ฝานี้ผมไม่ค่อยใส่นะครับ ขับก็ค่อยๆไประวังเอานะ แต่คนอื่นผมไม่รู้นะครับ แต่ผม ใช้แบบประมาณนี้นะครับ แท็กมีรอย เย็บแล้วนะครับคันนี้ แต่ช่วงล่างก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ไม่เยินมาก สกีต้องเปลี่ยนใหม่ครับคันนี้ เดี๋ยวเขาจะเช็คให้หมดครับ ถ้าซื้อรถกับเขา เช็คเปลี่ยนให้หมดนะ ตัวไหนบ้างเต้นอยากได้อะไรยังไงนะครับ เขาจะเปลี่ยนจะเช็คให้ใหม่หมดนะฝาท้องฝาท้ายเราอยากได้ใหม่ ก็มาตกลงราคากันนะ ผมอาจจะพูดผมพูดไปมันอาจจะไม่หมดนะครับ พูดไปอาจจะไม่หมดหรอกว่า รายละเอียดมันยังไง จะ บางทีแล้วก็พูดไปมันก็ บางคันเนาะแต่ละคันมันสเปคไม่เหมือนกัน ดีตรงนี้ก็ด้อยตรงนี้นะครับ ช่วงลงช่วงล่างสกรู อะไรเราก็มาตกลงกับทางร้านนะครับ ผมเป็นแค่ ตัวกลางนะครับ การเป็นทางเลือกให้นะครับ รีวิวให้ดูนะครับ รายละเอียดอาจจะ ครบไม่ครบนะครับ ส่วน 68 คันนี้ 8 คันนี้ขายไปแล้วนะครับ เหลือ 60 PC 60เนี่ยคันละ120,000นะครับว่างั้น PC 60 คันละ120,000นะ ก็มาดูมาชม เอามีอีกกี่คัน เดี๋ยวไปดูอีกเหลืออีกคันนึง อันนี้ก็ 60 นะครับ 120,000ว่างั้น รถเล็กเนี่ยผมไม่ค่อยรู้นะครับ เพราะผมไม่เคยใช้รุ่นนี้ ผมก็จะมีรายละเอียดเฉพาะรุ่น 70 ที่ผมเคยใช้นะครับ ส่วน 68 60 เนี่ย 105 เนี่ย ผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะ ทดสเตอร์เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ อันนี้ยังไม่ทดสเตอร์มั้งครับ สายพานร่องคู่สายพานอะไรเราก็ไปทำไปโมเองนะครับ เนี่ย อะไหล่ก็มีนะครับ อะไหล่รถก็มี มีสต็อกอยู่นะครับ ถือว่าโอเคอยู่ เป็นสายพาน เป็นลูกปืนโรลเลอร์ เป็นล้อนำ เป็นยางรถ เป็นแท็ก เป็นตัวปรับตั้งสกี เป็นฐานล้อนำนะครับ ลูกรอกสายพาน ใบนวดบ้างนะครับ มีครบเลยนะครับ พอ <coughs> ใครอยู่โซนเซกาอากาศ สกลนครก็มาดูมาชมได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ดูจากช่องเราลดราคาพิเศษนะครับ เสี่ยบอกว่าลดราคาพิเศษนะ ทุกรายการว่างั้นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่อง Modify by BB Channel นะครับ ผมจะแปะลิงก์ของ แปะเบอร์โทรของเสี่ยไว้ในใต้คลิปนะครับ รายละเอียดต่างๆ มาดูมาชมได้นะครับ คุยง่าย ใช้คล่องต้องเสี่ยเอกนะครับ สวัสดีครับ